สวัสดีค่ะ บ้านไม้กึ่งปูนนะคะ เป็นบ้าน2ชั้นค่ะ ทรงคลาสสิกค่ะทุกท่าน ทำเลอยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมลำพูน เดอะซันลำพูน กาด บ้านพร้อมที่ดินขนาด 1 งาน 14 ตารางวาค่ะ เป็นบ้าน2ชั้นนะคะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยตัวบ้าน ชั้นบนชั้นล่างนี่ประมาณ 133 ตารางเมตรค่ะ ตั้งอยู่ซอย 6 หน้าบ้านหันทิศใต้นะคะ ถูกตามหลักฮวงจุ้ยเลยค่ะ ลมเข้าตลอดปีค่ะ บ้านเลขที่ 42 ค่ะ มีระเบียงด้านหน้า มีดาดฟ้าด้านหลัง มีหน้าต่าง มีประตูไม้สัก ตัวบ้านเป็นไม้พยุงและไม้ประดู่นะคะ โดยรวมก็คือเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ ตัวบ้านทาสีกันปลวกด้วยค่ะ เรียบร้อยดีเลยทีเดียว พื้นที่กว้างขวางค่ะ ต่อเติมเพิ่มได้ กั้นห้องเพิ่มก็ได้นะคะ น้ำไม่ท่วมค่ะ เดินทางสะดวกนะคะ อยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรม 5 กิโลเมตรค่ะ ตั้งอยู่ที่หมู่ 5 บ้านเหมืองกวัก ตำบลมะเขือแจ้ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน มีพื้นที่จอดรถเยอะเลยนะคะทุกท่าน ไม่ว่าจะจอดรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ได้หมดเลย มีลานซักล้างนะคะ กว้างมากค่ะ ถึงแม้ท่านจะชอบซักตากนะคะ โอ้โห พื้นที่กว้างค่ะทุกท่าน ตอบโจทย์ค่ะ แปลงนี้ ราคา 1,700,000 บาทค่ะ ปรับลดราคามาแล้วนะคะ จากเดิมเมื่อตอนแรกนะคะ ขายอยู่ที่ 1,900,000 แต่ตอนนี้ขาย 1,700,000 บาทค่ะ เจ้าของขายเองนะคะ พร้อมโอนได้เลยค่ะ ไม่ติดจำนอง ไม่ติดภาระใดๆนะคะ แต่ตอนนี้มีคนเช่าอยู่ด้วยนะคะ ถ้าสนใจอย่างไร ติดต่อโทรคุยสอบถามเพิ่มเติม โทรได้เลยนะคะ มีเบอร์ติดต่อใส่ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ ในวันนี้ JK โนขอลาไปแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่ปีหน้านะคะ ปี 69 นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย สวัสดีค่ะ